วันนี้จะขอพาคุณผู้ชมเข้าพื้นที่ในเขตอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีกันสักหน่อยค่ะ เพราะมีวัดอยู่วัดหนึ่ง ซึ่งมีประวัติที่น่าสนใจ ชื่อว่าวัดชลอค่ะ วัดชลออยู่ติดคลองบางกรวย ถึงแม้จะมีชุมชนริมน้ำอยู่ตลอดสองฝั่งคลอง แต่บรรยากาศนั้นก็ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่มากเลยทีเดียวค่ะ จุดเด่นของวัดชลอก็อยู่ตรงที่พระอุโบสถเรือสุพรรณหงส์ซึ่งมีความสวยงามอลังการ เป็นที่ต้องตาต้องใจแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมากค่ะ แต่กว่าจะมีวันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่า วัดชลอมีตำนานแห่งวัดต้องคำสาป พระอาจารย์สุรเชษฐ์โถ ซึ่งเป็นพระวิทยากรของวัดชลอแห่งนี้ ได้เล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังซึ่งน่าสนใจทีเดียวค่ะ
ตามประวัติก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าท่านใดเป็นผู้สร้าง แต่เราได้ทราบ ถึงสถานที่ของวัดชลอเนื่องด้วยในอดีต สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ รกร้าง เป็นสถานที่อาถรรพ์ซึ่งมีเรือสำเภาจีนโบราณมาล่มในตรงนี้ คนที่จะมาลงทุนทำมาค้าขายเขาก็ไม่กล้าที่จะมาลงทุนในสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศก็เลยจัดให้สร้างวัดเพื่อเป็นสิริมงคล
ซึ่งกว่าจะสร้างวัดเสร็จก็มีอุปสรรคนานาประการ ในคืนหนึ่ง พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงมีพระสุบินนิมิตว่า มีชายชราชาวจีน มากราบทูลขอให้พระองค์ ทรงปลดปล่อยพวกตน ซึ่งเป็นผีตายโหงเพราะเรือล่ม และได้กราบทูลว่าต้องสร้างโบสถ์เป็นเรือสำเภาเพื่อแก้เคล็ด จึงเป็นที่มาของพระอุโบสถ รูปเรือหงส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกดังเช่นปัจจุบันค่ะ จุดที่น่าสนใจมากอีกหนึ่งแห่งก็คือพระอุโบสถหลังเก่า ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งมีการบูรณะหลายครั้งจนเปลี่ยนรูปไปมาก และถึงแม้จะทรุดโทรมเพียงใด แต่ในความทรุดโทรมนั้นก็มีความคลาสสิกมากเลยทีเดียวค่ะ
ในโซนพระอุโบสถเก่าหลังนี้นั่นเองที่ญาติโยมจะมา กราบไหว้นะครับ เนื่องด้วยเป็นอุโบสถหลังเก่า เป็นอุโบสถที่เก่าแก่สร้างในสมัย อยุธยาตอนต้นก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่ นะครับ พระอยู่ภายในอุโบสถหลังเก่าแห่งนี้ นี่ก็คือด้านในอุโบสถหลังเก่า นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่ในสมัยอยุธยาตอนต้น สำหรับพระพุทธรูปต่างๆนะครับ ที่เราเห็นภายในอุโบสถหลังเก่าแห่งนี้ ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาก็ได้นำมาถวาย อดีตหลวงพ่อเจ้าวาดพระครูนนทปัญญาวิมล พระพุทธรูปนะครับ บางองค์ก็เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รอ เรียกว่ากรมศิลปากรในด้านของโบราณวัตถุนะครับเพื่อที่จะขึ้นทะเบียนเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ ไว้ให้เป็นสมบัติของชาติอยู่เหมือนกัน สืบเนื่องจากอุโบสถหลังเก่านี้ทรุดโทรมมาพอสมควรแล้ว หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดพระครูนันทปัญญาวิมลท่านก็ได้มีแนวคิดการไกลนะเห็นว่าโบสถ์หลังเก่านี้เก่าแล้วก็จะสร้างอุโบสถหลังใหม่มาทดแทนเนื่องด้วยท่านก็ได้ นิรมิตนะครับฝันว่ามีหงส์มาล่องลอยอยู่หน้าอุโบสถหลังเก่าท่านก็เป็นนักคิดนักสร้างหากบอกว่าถ้าจะสร้างเรือหงส์อย่างเดียวนั้นคงใช้การประโยชน์อะไรไม่ได้ท่านก็เลยเป็นนักคิดนักสร้างท่านก็เลยสร้างอุโบสถเรือสุพรรณหงส์ก็คือได้ออกแบบให้นายช่างมาออกแบบตามแนวแบบเรียกว่าเป็นเรือสุพรรณหงส์เรือในขบวนพระยุหยาตราทางชลมารนั่นเอง นี่ก็คือสภาพอุโบสถเรือสุพรรณหงส์ด้านในนะครับที่ อนาคตก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของญาติโยมสาธุชนที่จะมาปฏิบัติธรรมก็จุได้ประมาณ 300 คน การสร้างอุโบสถเรือสุพรรณหงส์หลังใหม่แห่งนี้ก็เสร็จประมาณ 80% ก็จะเหลือการขุดสระการ ก่อสร้างพญานาคนะครับด้านข้างมีน้ำพ่นออกมาด้วยอะไรด้วยนะครับ นี่คือด้านในพระอุโบสถเรือสุพรรณหงส์นะครับสำหรับพระพุทธรูปนะครับที่ท่านทั้งหลายได้เห็นก็คือเป็นหลวงพ่อดำนะญาติโยมที่มาทำบุญภายในวัดชลอก็ ส่วนมากก็จะไม่พลาดนะครับที่จะมากราบขอพรนะเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ญาติโยมได้นำมาถวายไว้
นับว่าเป็นอีกหนึ่งวัดสวยๆ ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้อยู่คู่พระพุทธศาสนาตราบนานเท่านาน หากใครที่ยังไม่เคยมาสัมผัส ขอเชิญได้ที่วัดชลอค่ะ